สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบชุลีการวงศาวีรพัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ เกี่ยวกับเรื่องของลูกชายนะคะที่ว่า ก่อนหน้านี้นะลูกชายเจี๊ยบเนี่ยก็คือจะมีอาการ เขาเรียกว่า คือหมอค่ะวิเคราะห์มาแล้วนะคะว่าที่ท้ายทอยของลูกชายเนี่ยมีอาการเป็นเชื้อรานะคะมันเป็นได้ยังไงก็คือเนื่องจากว่าลูกชายเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่ขี้ร้อนเวลานอนนะคะเวลานอนตรงนี้ค่ะเขาก็คือจะอบแล้วก็ร้อนมันก็เหมือนกับเป็นการสะสมไปเรื่อยๆเนาะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือเขาก็ไปเกา นะไปเกาไปคันตามภาษาเด็กอะค่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเป็นสะเก็ดแผลพอเป็นสะเก็ดแผลปุ๊บเราก็ หายามาทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นอะไรตรงอื่นนะคะก็คิดแต่ว่าเป็นแผลปกติทั่วไปนะคะก็ เอายาที่รักษาพวกแผลเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออะไรเบตาดีนอะไรพวกนี้มานะคะมารักษาลูกเนาะก็แผลมันก็แห้งไปแล้วแหละแต่ว่าพอเวลาลูกเนี่ยเล่นแล้วก็มีอาการแบบ อากาศร้อนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เห่อขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเกาอะค่ะก็เหมือนว่าน้ำเหลืองมันแตกกระจายออกไปอะค่ะแผลมันเลยกระจายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็แบบดูแล้วไม่เข้าท่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปหาหมอนะคะพอไปหาหมอค่ะคือแบบ คือเขาเป็นแผลปูดแดงเยอะแล้วอะตรงท้ายทอยของลูกอะค่ะแล้วก็ไปรักษานะคือแบบสงสารลูกมากเลยเวลาลูกนอนนะคะก็แบบจะนอนไม่ได้นะคะตอนช่วงนั้นคือเขาจะต้องนอนคว่ำแล้วก็ตะแคงคออย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถจะนอนหงายได้เลยเนาะแล้วก็แบบ สงสารลูกมากเลยเพราะว่าแผลมันกระจายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ไปหาหมอนะคะที่แรกเลยอ่ะก็ไปหาโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะก็คือโรงพยาบาลเอกชนนี่แหละ เพราะว่าเราคิดว่าโรงพยาบาลเอกชนอ่ะมันจะต้องดีอยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะพอจะมีกำลังที่จะจ่ายนะคะกับการที่ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนใกล้ๆบ้านใช่ไหมคะก็ปรากฏว่าพอได้ยามารักษาอยู่ในช่วงหนึ่งอะค่ะก็คือแบบ อาการมันไม่ดีขึ้นมันเหมือนกับมันลามขึ้นกระจายขึ้นเพราะด้วยความที่คือเขาอ่ะเป็นเด็กไงเขาก็ยังเล่นซนยังเกิดอาการมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยพอเหงื่อออกมาปุ๊บแผลมันก็จะกระจายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็แบบมันแดงขึ้นแดงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนลำบากมากอยู่อย่างเงี้ยระยะหนึ่งคือก็น่าจะประมาณสัก5 วัน5 วัน 7 วันประมาณเนี้ยค่ะประมาณ1สัปดาห์คือแผลมันยิ่งกระจายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยย้ายที่นะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะในกรุงเทพเนาะก็ไป รักษาโรงพยาบาลที่น้องสาวเราทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะคะซึ่งแบบ เห็นความที่แบบว่าน้องสาวเราทำงานอยู่แล้วกับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาแบบ แนะนำคุณหมอที่ดีๆให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแล้วอีกอย่างก็คือว่า เขาเรียกว่าสิทธิ์ของพนักงานโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเกิดว่า ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไปรักษามันก็จะได้สิทธิ์ส่วนลดอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทีนี้ด้วยความที่ ลูกเราเป็นเยอะแล้วเราก็เลยพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ ไปต่อครั้งนะก็ 2,500 บาทนะคะอย่างต่ำ แล้วเดือนหนึ่งต้องไป2ครั้งค่ะคือ 2,500 ถึง 3,000 โดยประมาณบางทีมี 3,000 กว่าแล้วแต่อาการของโรคที่มันจะกระจายมากหรือน้อยตรงนั้นนะคะก็คือว่าคือยามันแพงด้วยมั้งแล้วก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยเนาะก็รักษาอยู่อย่างเงี้ยค่ะเป็นเวลาทั้งหมด6เดือนนะคะอาจจะเลยกว่านั้นด้วยเพราะว่าด้วยความที่พอหลังจาก6เดือนมาแล้วค่ะคือไปแบบนี้ตลอดเลยนะคะก็คือ2เดือนเนี่ยไม่ใช่2ครั้งต่อ1เดือนนะคะก็ ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะคะเรียกว่าเกือบจะหาย 100% แต่มันก็ไม่ 100% จนกระทั่งแบบแผลเนี่ยเริ่มสนิทแต่มันยังเป็นแผลเป็นอยู่แต่เสร็จแล้วเนี่ยก็คุณหมอก็บอกว่าให้หยุดการไปหาหมอนะคะก็ไม่ต้องหาหมอแล้ว เสร็จแล้วก็ หยุดมาก็ไปโรงเรียนไปอะไรตามปกติซึ่งการไปโรงเรียนของลูกอ่ะลูกก็ต้องเล่นนะเล่นเหมือนนักเรียนทั่วๆไปที่เขาเล่นกันอะไรกันทีนี้ก็พออากาศร้อนอีกปุ๊บพออากาศร้อนอีกไอ้ตรงแผลที่ว่ามันแห้งไปแล้วแต่มันยังเป็นแผลเป็นอยู่มันก็มีอาการปูดขึ้นมาอีกเหมือนกับว่าเชื้อมันยังไม่หายสนิทยังไม่ตายสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีแบบปูดๆบวมๆแดงๆขึ้นมาอีกเงี้ยเราก็เอายาที่คือตอนนี้ก็คือทายาอย่างเดียวเมื่อก่อนนี้ที่ไปนี่คือต้องทั้งทาทั้งกินใช่ไหมคะทั้งสระ นะนั่นแหละ3อย่างเลยทั้งสระคือต้องใช้ยาสระผมของโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ใช้ยาทาตรงเนี้ยค่ะมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยยังพอเจออากาศร้อนก็แดงขึ้นมาอีกบวมขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆค่ะจนกระทั่งนะคะเจี๊ยบก็ได้เข้ามา สู่ธุรกิจที่บริษัท D Network เนี่ยค่ะก็ทางผู้แนะนำนะคะก็ได้แนะนำมาว่า ให้ลองใช้นี่ค่ะตัวนี้คือที่ไปที่มาของตัวนี้คือเราก็มาอ่านดูแล้วว่าเป็นอะไรคะ Body Beauty Soap Hygienic Gel นะคะอ่านสรรพคุณด้านข้างแล้วเนี่ยก็คือเป็นเจลอาบน้ำนะคะสามารถจะล้างนะคะจะจุดซ่อนเร้นได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็น สำหรับผิวบอบบางนะคะผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่เสร็จแล้วเนี่ย คือผู้แนะนำมาค่ะเขาก็บอกว่า มีอยู่คนนึงนะพี่คนนึงคือซึ่งเป็นโค้ชอยู่ในบริษัท D Network นี่แหละเขาก็มีอาการเป็นเชื้อราเหมือนกันนะคะเป็นเชื้อราที่ศีรษะเหมือนกันแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือเขาซื้อตัวนี้ไปอาบน้ำนะคะไปไว้สำหรับอาบน้ำแล้ว คือวันนั้นน่ะด้วยความที่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะคะเขาก็เอา อันนี้ค่ะ เรียกว่าครีมอาบน้ำก็ได้เนาะเรียกง่ายๆนะคะก็ Body Beauty เนี่ยนะคะก็ไปอาบน้ำนะคะโดยเอาไปสระหัวนะคะไปสระหัวแล้วปรากฏว่าอาการเชื้อราของเขาน่ะ มันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นคือแบบจากที่มันเคยเป็นเยอะมันก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจากนั้นมาเขาก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเขาหายนะคะพอเขาหายปุ๊บเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยแบบทำให้เขาแบบประทับใจในผลิตภัณฑ์มากซึ่งมันเป็นครีมอาบน้ำก็ว่าได้นะแต่เสร็จแล้วเนี่ยบังเอิญเผลอลืมเอาไปสระหัวเท่านั้นเองอะค่ะแล้วอาการเชื้อราที่ศีรษะของเขามันก็หายได้นะ ก็เลยเอามาแนะนำให้เจี๊ยบเนี่ยเอามาให้ลูกชายใช้เพราะว่า เราอ่านแล้วอะค่ะเขาก็บอกว่าเด็กใช้ได้นะคะทีแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะแต่ว่า ราคามันก็ไม่แพงอะขวดหนึ่ง250 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็เลย อ่ะลองดูแล้วกันนะคะปรากฏว่านะคะเนี่ยตอนนี้ใช้ไปนะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ยตอนนี้ใช้ไปประมาณเท่านี้แล้วนะคะจากเต็มขวดใช้ไปประมาณเท่านี้ค่ะคืออาการตรงท้ายทอยของลูกอะค่ะ มันแบบมันแห้งมันดีอะแล้วเวลาลูกไปเล่นมาอย่างเงี้ยอากาศร้อนๆหรือว่าเหงื่อออกหรืออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่มีอาการแดงนะคะ คืออาจจะแบบมีนิดๆหน่อยๆแต่แบบมันไม่มีอาการบวมแดงเหมือนอย่างที่เคยเป็นเลยค่ะมาเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย คือพอเราใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะเหมือนว่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้ตรงที่มันเคยอยู่หย่อมแค่นี้ค่ะมันก็แบบลดลงลดลงอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วเจ๊ก็คิดว่านะคะถ้าใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย อาจจะหายเลยก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยไอ้แผลเป็นเนี่ยมันจะหายหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้เพราะว่าด้วยความที่แผลเป็นเนาะเขาก็บอกว่าเซลล์ตรงนั้นมันตายไงเพียงแต่ว่า เรามั่นใจแล้วล่ะว่าคืออาการของลูกเราอ่ะมันไม่กระจายขึ้นนะคะแล้วมันลดลงอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจแล้วก็ภูมิใจมากแล้วยินชอบใจมากประทับใจมากกับผลิตภัณฑ์ของ D Network นะคะเจ๊ก็หวังไว้นะคะว่า ทุกท่านนะคะที่มาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะของเจ๊เนี่ยหลายตัวเลยนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเจ๊ก็จะเอา ใช้ผลิตภัณฑ์ของ D Network ทั้งนั้นเลยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเจ๊จะ ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะคะแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่เนี่ยเราเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วได้มาตัดสินใจนะคะเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อว่าสินค้าช่วยเราได้นะคะเจ๊ก็เลยมาใช้นะคะมาใช้แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์จริงๆนะคะก็ฝากทุกท่านไว้นะคะว่า คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะกับการที่คุณเนี่ยจะนำสินค้าตัวเนี้ยไปบอกต่อนะคะหรือไปทำเป็นธุรกิจนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าสร้างรายได้ให้เราได้แน่นอนค่ะขอให้ทุกท่านนะคะประสบผลสำเร็จมีรายได้กันทุกคนนะคะ